สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ หวยไทยเนาะ แนวทางหวยไทยวันนี้แอดลงข้อมูลรัวๆเลยนะคะ มาเคาะก็ใกล้แล้วเนาะ เออ ข้อมูลยังเพิ่งจะลงนะคะ เต็ม steam เลยค่ะ งวดนี้นะคะ ก็เอาไปพินิจพิจารณากันดูเด้อ เผื่อมีใครปักหลักสิบแม่นๆนะคะ แอดยังไม่ได้ทำหลักสิบเลยค่ะ ลองทำหลักหน่วยดูก่อนนะคะ มาดูกันค่ะ เปิดตัวนะคะ เปิดตัวงวดแรกเลยนะคะ เปิดตัวงวดแรก สี่งวดติดค่ะ เรามาวัดกันงวดที่ห้านี่แหละค่ะ ของจริงค่ะ ปักหลักหน่วยนะคะ ปักหลักหน่วยล่างนะคะ หวยไทย เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะคะ งวดวันที่สิบหกมีนาคมนะคะ งวดวันที่สิบหกมีนาคม ให้ไปที่ห้าเจ็ดศูนย์นะคะ ห้าเจ็ดศูนย์ หลักหน่วยยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุด สี่งวดติดยังไม่หลุดนะคะ หลักหน่วยนะคะ หน่วย ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ลงล่าง หาลงล่างบ่ ถ้าห้าลงล่าง ห้าเม็ดเดียวแอด เม็ดเดียวที่ทำได้รอบแรกอะเนาะ รอบแรกที่ทำได้ได้ฟันเม็ดเดียว แสดงว่าฟันเม็ดเดียวลงล่างบ่ ก็มีโอกาสขึ้นบนอยู่ด้วยค่ะ เพราะว่าห้าก็เด่นบนอยู่นะคะ หมายถึงว่าสูตรอื่นนะเนาะ ห้าเจ็ดศูนย์ค่ะทุกคน สูตรก็ให้มาแบบนี้นะคะ ดูจากสถิติได้เลยนะคะ ถ้าตำแหน่งไม่ผิดพลาดนะคะ น่าจะเป็นเจ็ดศูนย์หรือเปล่านะคะ อ้าว ก็มันอยู่แต่แถบหลังๆนี่ไงคะนี่ เนาะ มันก็เพิ่งขยับมานี่ อ่า อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนค่ะทุกคน เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ ลองดูค่ะ ห้าเจ็ดศูนย์นะคะ ศูนย์ ศูนย์มา ศูนย์มาหลักสิบอ่ะ ศูนย์มาหลัก ศูนย์มาหลักหน่วย เจ็ดมาหลักหน่วย ห้ามาหลักหน่วย อ่า เหลือแค่เราหาสิบมาทีนี้ ใครมีหลักสิบแล้วหรือยัง มิ้นบอกแอดหน่อยนะคะ ใครมีหลักสิบเจ๋งๆแล้วนะคะ ที่ยังไม่หลุดนะคะ จะได้ไม่ทำ <laughs> จะได้ไม่คิดค่ะ แบ่งปันกันเนาะ จะกะฟันเอาเน้นๆนะคะ งวดนี้จะจะจัดการสักหน่อยนะคะ ไม่ถูกมาไอ้หลายงวดแล้วนะคะ เพราะแบบว่า ไม่ค่อยได้ทำหวยไทยจริงจังนะคะ แอดมัวแต่ไปนู่นละค่ะ หุ้นกับอะไรก็เลย เอ๊ะ ทำไมกินหลายงวดจังว่าวะ จริงนะคะ ไม่ค่อยได้แบบทำ แต่ว่าโดนมาหลายงวดเหลือเกินไอ้ฉลากเนี่ยค่ะ งวดนี้จะเอาคืนสักหน่อย ห้าเจ็ดศูนย์นะคะ แอดไปแต่ทางหุ้นทางหวยลาวพัฒนาทางนู้นค่ะเพราะว่าหวยไทยมันอันเยอะเนาะ มันซื้อมันไม่ซื้อสนซื้อไม่สนุกค่ะ ชอบซื้อวันหวยออกเนาะ แอดก็มาคือกันขี้เกียจซื้อก่อนวันนะคะ โอ้ยต้องซื้อตั้งแต่วันที่เขาเปิดเลยเด้เนาะได้หลักมาแม่นๆแล้วก็จับโลด ฉลากเขาเปิด ห้าเจ็ดศูนย์ค่ะทุกคนห้าเจ็ดศูนย์นะคะหลัก ปักหลักหน่วยเลยค่ะหน่วยล่าง เจ็ดอีกแล้วครับ เหลือเก้ามันมาล่างก็จะไม่เจ็ดเก้าตัวเดิมอีกโบโอ้เก้าเจ็ดบาทนี่อันนี้เป็นเจ็ดเก้าแล้วอาจจะเป็นเก้าเจ็ดอย่างเงี้ยก็ได้หรือหรือเปล่าคะ เอ้าอะไรก็ไม่แน่นอนเลยทุกคนเกิดขึ้นได้ดิ ห้าบ่ โอ้สามหาแล้วเซ็ตข่อยแล้วสามหาแอดได้หลายใบแล้วที่นี่ เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์นะคะคือยังไม่ได้จับตัวอื่นเลยมีแค่ห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยค่ะดูจากสถิติได้เลยนะคะหกห้าหนึ่งมันมาหกมันมาหนึ่งเนาะ โอ้ยมันจับคู่กันเองเลยตัวนี้หกห้าหนึ่งนี่ โอ้เก้าห้าสี่นะคะเอ้ยสี่ห้าเก้ามาเก้าศูนย์นะคะ สี่ห้าเก้ามาเจ็ดเก้าเก้าสามห้านะคะบุ้ยเกือบเกือบได้สองตัวเลยนะคะ งวดนี้ห้าเจ็ดศูนย์ค่ะหรืออาจจะเป็นเจ็ดศูนย์มาเลยก็ได้นะคะ ทั้งหลักหน่วยหลักสิบว่ะว้า ห้าศูนย์นี่ห้าศูนย์มันมีในมันมีในนี้นะคะ ห้าเจ็ดศูนย์มีอะไรบ้าง โอ้ถ้าว่าห้าศูนย์มันก็มีในนี้ตัวห้าศูนย์จะลงล่างบ่วะ มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ แต่อันนั้นมันสูตรบนนะคะอันนั้นเน้นบนแล้วค่ะแอดปักไว้ที่บนแล้วค่ะ กะฟันเขียนๆนะว่างวดนี้ ห้าเจ็ดศูนย์ หรือจะอยู่ในนี้บ่หวย ล่างอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะคะสามตัวล่าง จะไปหาสื่อสามตัวล่างไว้ที่ห้าเจ็ดศูนย์สวยอยู่ด้วยค่ะ หาจับใบจักใบ เอาลองดูค่ะสูตรให้ห้าเจ็ดศูนย์นะคะตรงใจใครไม่เอ่ยใครมีหลักสิบบ้างค่ะหลักสิบเดี๋ยวแอดจะลองทำดูเนาะ เอามาจับจุ่มกันไปก็ดูหลักสิบนะคะเอาศูนย์เอาเจ็ดเอาห้าตั้งไว้นะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราทำ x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  ไว้กัน นี่นะคะ ห้าเจ็ดศูนย์เหลือหลักสิบนะคะเหลือหลักสิบอ่ามาดูกันเรา เปิดตัวงวดแรกนะคะเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ ห้าอะไรเจ็ดอะไรศูนย์อะไรนะคะเหลือแค่นี้แหละค่ะทุกคน เราก็ถูกสองตัวล่างแล้วนะคะ นั่นสิง่ายปะนั่นว่าวะ เอาอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะแต่ว่าไม่เบิ้ลเลยเนาะปีนี้แต้มหน้าเบิ้ลมากนะคะแต่ไม่เบิ้ลหวยไม่เบิ้ลเลยนะคะ พูดถึงล่างก็ออกอยู่ไม่กี่เลขนะคะมีหกมีหนึ่งมีศูนย์มีเก้ามีสี่มีสามมีเจ็ด ผู้หลายเลขแล้วนะคะเลขอื่นยังไม่ลงมาเลยนะคะแปดนี่ก็ถือว่ายังไม่มาเลยแปดยังไม่ได้เกิดเลยค่ะ แปดกับสองโดนคุมกำเนิดนะคะยังไม่ได้เกิดเลยค่ะ ห่วยไม่ใช่จะงวดนี้บ่ สองศูนย์บ่ บางทีมันอาจจะมาด้วยกันก็ได้เนาะห้าเจ็ดศูนย์อยู่ในนี้แหละค่ะ เอาเดี๋ยวแอดไปเห็นหลักสิบก่อนหลักสิบยังไม่ได้ทำใครมีหลักสิบแม่นๆเอามาจับใส่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะสองตัวล่างค่ะจัดเลย หาแนวมาเติมเฮาเอ้ยแต่แอดคือมักสามศูนย์คือเก่าเหรอหรือว่าสามศูนย์มันจะลงมาข้างล่างว่าออกบ่อยอยู่เด้สามศูนย์ แต่ว่าไม่ใช่หวยไทยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ